สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน ตอนนี้เล็กอยุสายวัดตี <laughs> เล็กกำลังสีลงไปซื้อขมิ้นชันให้แม่แม่ฝากซื้อขมิ้นชันอยู่ร้านใจดีจังจ้าแต่ว่าอันคือขมิ้นชันนี่แม่เล็กน่าจะกินมื้อละเม็ดทุกมื้อนะจ้ามันก็สิบำรุงสุขภาพ แต่ว่ามื้อนี้เล็กสิมาไทยท่านผู้ชมเบิ่งพร้อมว่าร้านที่เล็กมาซื้อน่ะซื้อร้านใจดีจังฟังซื้อก็สุดยอดแล้วเนาะจ้าเพราะว่าเพื่อนใจดีอีหลีแล้วก็เล็กมากร้านนี่ล่ะเล็กมาดูเพราะว่า มันมีของเพื่อสุขภาพเยอะแยะมากมายแล้วก็ของเพิ่นน่ะก็คุณภาพดีๆทั้งนั้นเลยจ้าวันที่นี่ก็หน้านี้นะที่เล็กลงไว้เล็ก ใส่ปุ๋ยมูลขังข้าวแบบ ใส่ผักสุดยอดเลยจ้างามอีหลีแล้วก็มีปุ๋ยอัดเม็ดปุ๋ยอินทรีย์สำหรับคนที่แบบว่ามัก ปลูกผักแบบธรรมชาติแล้วขี้คร้าน <laughs> มักปุ๋ยใส่เอง แล้วก็ เล็กจะมักมาซื้ออันพวกน้ำมันบักพร้าวสกัดเย็นนี่ยังเนี่ยจ้ะมันมีแต่ของสุขภาพดีๆทั้งนั้นนะจ้ะวันที่นี่ได้โอกาสแม่ฝากซื้อของแต่ว่ามื้อนี้คิดไว้แล้วว่าสิบ่ชอบหลายซื้อหลายเบิดหลายเพราะว่าสิซื้อนิดเดียว แต่ว่าสาระสำคัญก็คือว่ามีคนอ่ะอยากได้หวานนางคำแล้วก็ บอกเล็กขอลองเล็กเนาะว่าให้มาซื้อให้แน่นอกจากกับผงทานแบบนี้ก็เลยสิมาเบิงแล้วก็ไปเบิงกันเลยเนาะจ้ะว่าหวานนางคำที่ มันสิซอยเรื่องการสครับผิวคัดผิวอหยังต่างๆนี่จ้ะเพื่อนขายจังใดมันเป็นแบบใดสรรพคุณอีหยังแน่ไปเบิ่งกันเลยนะจ้ะไปดูกันเลยจ้า เอากระต้าหน่อยๆกับพ่อนะจ๊ะบ่ซื้อของหลายมื้อนี้ <laughs> เบิ่งบรรยากาศเลยจ้ะ ขมิ้นชันขมิ้นชันอยู่ไหนเอ่ย นี่จ้ะ ฟ้าทลายโจรมีหมดเลย นี่ ได้แล้ว ระบบแคปซูลมีมาจ้าภูข้าว นี่มักอันนี้น้ำมันเลียงผา เล็บกินละ แคปซูลขมิ้นชันเดี๋ยวเอาอีกกระปุกนึง ได้กินทั้งสองยี่ห้อนี่ละจ้ะแต่ว่าแคปซูลยาปักกิ่งเดี๋ยวพาไปเบิ่งอันนี้ ว่านน้ำธนาคารนี่เด้ว่านนางคำนี่ไงคะ สรรพคุณลดผื่นบำรุงผิวเร่งการสมานผิวทำให้ผิวเปล่งปลั่งสดใสผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออก นี่ว่านนางคำ ขายยังไงเอ่ย อันนี้คือนี่ไงเปราะหอมแก้ผื่นคันเนี่ย ว่านหอมนะจ๊ะ ฟ้าทลายโจรลดอาการอักเสบและการแพ้ผื่นคันยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย ฟ้าทลายโจรนี่แก้ ว่านนางคำว่านน้ำ ผงถั่วเขียวมะขามป้อม วิตามินซีช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวกระจ่างใสอันนี้ก็ใส่ได้ได้เลยจ้ะผสมลงไปเลย อันนี้ขายจังไดจ้า เอาว่านนางคำจ้ะ
อันนี้มัน
กระปุกละ50 กรัม70อ๋อ
จ้ะอันนี้ 70 บาท
ใส่ในนี่เราแม่นบ่จ้า
จ้ะ
มี50 กรัม70
อันนี้100 กรัม130 บาท
อ๋อ50 กรัม70 100 กรัมเอา50 กรัมจ้ะกระปุกหนึ่ง
เอาอะไรคะ
เอาว่านนางคำ นี่จ้ะตรงนี้
ยังไงคะ
จ้า โอ้ดีจังขายเป็นกระปุกเลย บัวบก เร่งการเจริญของเยื่อบุผิวสมานแผลรักษาแผลเป็นฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรา นี่ทานาคาบำรุงผิวให้ขาวลดฝ้าลดจุดด่างดำ สีเหลืองสวยมากเลย มันจะคล้ายๆขมิ้นบ่จ้าเวลา
แม่นจ้ะ
เฮ็ดนะ มันสิติดผิวเฮาบ่ต้องใส่หลายแม่นบ่
แม่น
อ๋อ โอเคได้แล้ว กระปุกน่ารักดี นี่จ้า มีวิธีใช้ให้เรียบร้อย Herbal Facial Scrub ก็คือพวกนี้เป็นสครับได้เอาไปผสมได้แม่นบ่จ้า
จ้า
ขอบคุณค่ะ ได้แล้ว นี่ ต่อมามาดูเรื่อง นี่เมล็ดพันธุ์ ของเราเนี่ยนี่ขวัญกสิกรอันนี้ละจ้าที่เล็กเว้าสู่ฟัง เกษตรอินทรีย์ มีแร่ธาตุ NPK เคยซื้อและจ้า ใส่ไป แล้วก็ ถุงหนึ่งหมดไปแล้วถุงหนึ่งนี่ที่เล็กเว้าสู่ฟังนี่ราคา นี่จ้ะถ้าเป็นวันพระเพิ่นจะขาย23 บาทถ้าบ่แม่นวันพระวันปกติเพิ่นจะขาย25 บาท ร้านใจดีจังจ้ะเพิ่นใจดีเนาะลดทุกวันพระนี่ เนี่ยเห็นว่ามีวิธีการใช้นี่เป็นมูลค้างคาว 100% ของแท้ นี่จ้ะลองไปหาซื้อเบิ่งเด้อจ้ะอย่ามาฝากเล็กซื้อเด้อ <laughs> เล็กบ่ค่อยมีเวลามา สั่งรถติด <laughs> น้ำสกัดสมุนไพรนี่อันนี้ก็คือเป็นน้ำส้มควันไม้น้ำสกัดสมุนไพรป้องกันหนอนแมลงศัตรูพืชนี่ได้จ้ะถ้าผู้ใดขี้คร้านเฮ็ดกะซื้อแบบนี้ไปใส่เลยกระปุกนึงใส่ได้โดนเนี่ย อันนี้อาหารพืชน้ำนี่ได้จ้ะน้ำหมักชีวภาพเนี่ย บรรจุ1 ลิตรเนาะเดี๋ยวเล็กอ่านเบิ่งกันนะอันนี้สำหรับคนที่แบบว่าปลูกผักแบบไร่ดินนะจ๊ะ อาหารพืชชนิดน้ำอันนี้ใส่ได้บำรุงแบบเทิงดินก็ได้เด้อ แบบน้ำนะจ๊ะแบบน้ำหมักชีวภาพนั่นแหละ สิมีข้อควรระวังอีหยังต่างๆ ไว้เบิดทุกอย่าง นี่ อันนี้อะไรนี่ศิลพักมะกรูดหมักเนี่ย มะกรูด น้ำยาซักผ้าจีวรมีเบิดจ้ะนี่นะ เกี่ยวกับสุขภาพ ผงถ่านนี่เด้ เห็นไหมผงถ่านจ้ะ23 บาทวันพระนะ ใช้ได้ สินค้าเพื่อสุขภาพสุดยอดเลยจ้านี่ก็ธูปไล่ยุง อันนี้คือผลิตภัณฑ์จากธรรมชาตินี่เด้เห็นไหม นี่ก็คือเดี๋ยวเล็กจะซื้อไปจุดเนาะ เท่าไหร่นี่29 บาท โอเค นี่ได้จ้าผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ 100% สุดยอดว่าจ้าอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นตะไคร้อันนี้เป็นมะกรูดเลือกเอาจ้ะ ยายบวบเดี๋ยวไปเบิ่งทาง น้ำมันมะพร้าวดีกว่าเนาะ เดี๋ยวก่อนไปนี่มาเจอเนี่ยจ้ะสูตรเจด้วยนะผู้ใดกินเจกินได้ด้วยจ้ะกาแฟเห็ดหลินจือถั่วดาวอินค่ะอุ้ยน่าสนใจ อันนี้เอ่ยเล็กตรงมากแน่ๆเลยเดี๋ยวบอกมือหน่ะไม่มีน้ำตาลไม่มีน้ำตาลสุดยอดไหมคะนี่เห็นไหม อันนี้สารสกัดโสมหญ้าหวานจ้ะ นี่เขาต้องกินกาแฟเพื่อสุขภาพแบบนี้ นี่กาแฟกระชายดำถั่วดาวอินคา ทางนี้อันนี้เล็กก็ซื้อไปแล้วเนี่ย งาดำ บำรุงผมจ้ะกินบ่ทันได้เบิด งา ซื้อขมิ้นชัน ขมิ้นชันเพาะหญ้าผักเชียงดา โอ้ผักแปลกๆเยอะแยะเลย นี่ไงน้ำมันงาดำ ตรีผลาอันนี้น้ำมันมะพร้าวเยอะมาก นี่สกัดบริสุทธิ์ กว่าน้อยๆขายแพงได้เพราะมันเฮ็ดยาก75 บาทเนี่ยจ้ะ นี่ บ่ฮอด100 มิลลิลิตรเด้95อันนี้445 บาทน้ำมันมะพร้าว นี่จ้ะเล็กใส่ยี่ห้อนี่แหละ เยอะมากเลย ขนมขนมขนมก็เพื่อสุขภาพนะ <laughs> ครัวบ้านอิ่มเยอะแยะเลยมะขามป้อม แช่อิ่ม นะจ๊ะ แกะ ให้ลองอันนี้ เม็ดฟักทอง สมอไร้เม็ด อุ้ยสมอไร้เม็ด <laughs> ว่านหางจระเข้ลวง นี่ มีเบอร์โทรเรียบร้อยผู้ใดสนใจก็โทรไปได้จ้ะ สมอไร้เม็ดสมอมีสรรพคุณเยอะมาก นี่ร้านนี้จะมี อันนี้ให้ด้วยนะ ผู้ใดอ่านบ่ออกก็คือขยายแว่นเบิง ฟิวฟิวฟิวมีแต่สินค้าเพื่อสุขภาพ ช็อปต่อเนาะจ้ะเบิ่งสก่อนว่าอยากได้หยังเบิ่งข้าวไรซ์เบอร์รี่จ้ะแล้วก็พวก เส้นหมี่ก็ดีเด้คือบ่ฟอกขาว ว้าวมีแต่แนวอยากได้พูดอะพูดอะมาอันนี้ก่อนมาอันนี้ก่อนนี่เด้นี่เด้ถั่วห้าสี นี่เอาไปต้มแล้วก็ปั่น นี่อันนี้รวมเลยค่ะนี่ถั่วห้าสีมีอย่างแน่เดี๋ยวก่อนไป ถั่วเขียวถั่วเขียวถั่วดำถั่วขาวถั่วเหลืองถั่วแดงห้าสีนี่จ้าราคา เท่าไหร่ล่ะเนี่ยอ๋อ55 บาทอยู่เทิงๆนะจ้ะ สวัสดีจ้ามาถึงบ้านแล้วเอาสายสมอยออกมุนอุยปุยหัวกับยุงมาเลยนะจ๊ะโอ้ยวิ่นหลาย <laughs> สั่งรถติดนะจ๊ะวันที่นี่หลายซื้อหลายเบิดเงินหลายซื้อซ้ำนี่ละจ้ะ นี่เลยได้มากก็คือขมิ้นชันจ้ะ2กระปุกเนาะแม่ฝากซื้อกระปุกเดียวเล็กซื้อมา2ซื้อเพื่อเจ้าของน้ำคิดได้ก็กินเด้อจ้ะ <laughs> เรื่องกินยานี่กินยากยากเล็กนะเอามานี่นี่หนึ่งขมิ้นชันสองผงถ่านที่เล็กอยากบอกแล้วจ้ะผงถ่านสุดยอดเลยท่านผู้ชมอันนี้ก็คือล้างพิษเป็นไม้ไผ่ 100% จ้ะผงถ่านจากไผ่ 100% มันดีอีหลีได้จ้ะนี่ล้างพิษดื่มล้างพิษอันที่หนึ่งกินได้จ้ะอันที่หนึ่งผงถ่านกินได้อันที่สอง ขับคลื่นไฟฟ้าหรือดับกลิ่นอันไม่พึงประสงค์จะเอาไว้ในตู้เย็นตู้เสื้อผ้าได้เลยอันที่สามนี่เด้พอกและทาผิวจ้ะเอามาสครับเนาะจ้ะ ผงถ่านผสมกับดินสอพองหรือสูตรที่เล็กเฮ็ดง่ายจ้ะลดริ้วรอยอันนี้เลยได้จ้ะราคา25 บาท แต่ว่าบอกไปก่อนเลยอย่ามาฝากเล็กซื้อได้เลยขี้ข้านไป เลยขี้ข้านไปอีหลีจ้ะหาซื้อได้ทั่วไปมันมีอยู่ดอกจ้ะให้เสิร์ชเบิ่งในเน็ตเด้อนี่เด้อผงถ่านอันนี้คือลูกค้าฝากซื้อจ้ะ แล้วก็ นี่จ้ะคือกันว่านนางคำนี่50 กรัมกระปุกละ70 บาทผื่นคัน
บาทจ้ะ
หน้าขาวใสเนาะขับสารพิษคือกันแล้วก็อันนี้ก็คือ นี่ละที่เล็กมากก็คือยาจุดกันยุงจ้ายาจุดกันยุงก็คือว่าจริงๆเล็กก็ใส่ยาจุดกันยุงทั่วไปได้แต่ว่า มันก็ดีอยู่ดอกจ้ะแต่ว่าถ้าใส่ไปเรื่อยๆใส่ เฮาก็เลือกใช้แบบธรรมชาติดีกว่าเล็กเลือกมาเป็นแบบ สูตรมะกรูดมันมีอีกอันนึงตะไคร้หอมจากสีน้ำตาล ลองมะกรูดดูเนาะจ้ะ บานที่นี่ อุ๊ยเบิดละก็ซื้อของหน่อยเถอะวะนี่อยากพรีเซนต์สุดยอดอันนี้ก็คือนี่จ้ะยาเขียวบ่เป็นยาน้ำยาเขียวสูตรพิเศษเล็กมากหลายของแม่กุหลาบอุ้ยมากมากมากอีหลีมากอีหลีได้นี่คือขาดบ่ได้เลยหนึ่งแก้วิงเวียนแล้วก็เบิ่งแผ่นฟอยล์ขาวๆนี่จ้ะลองอ่านเบิ่งนะ108ประโยชน์แต่ว่ามันแม่นอีหลีได้จ้ะเป็นที่ตามเพิ่นเว้าอีหลี ยุงกัดรอยแผลเล็กมากที่สุดก็คือกันยุงเวลาเฮาทาซอฟเฟลเนาะ อันทุกคนเวลาเฮาทาซอฟเฟลทาไปดูๆนะ สูดดมเข้าไปมันมีแห้งเด้ยานี่ซอยชีวิตคนมาหลายแล้วเด้เอื้อยเล็กแบบว่าลักอัน หยิบของเล็กไปได้หยิบของเล็กไปบัดที่เดียนเพิ่นไปประชุมอีหยังกันนี่ล่ะจ้ะบัดนี้ยายอันนั้นแล้วเวียนหัวแบบว่าสิเป็นลมจังซี่นะจ้ะบัดนี้ก็เลยได้ยาเขียวแม่กุหลาบนี่ล่ะ ไปบัดนี้ซอยชีวิตเพิ่นแบบโอ้ยดีหลายแต่เล็กก็ขาดบ่ได้เด้มักหลายมักหลายติดกระเป๋าเด้นี่จ้ะมากที่สุดก็คือเวลาทาผิวอันกันยุงนะจ้ะเพราะว่าบ้านเล็กอะมันต้นไม้หลายหญ้าหลายมันควบคุมบ่ได้ดอกจ้ะเอาทรายเบไปใส่น้ำมันเล็กแฮ่งมักเฮ็ดน้ำหมักเนาะแต่ว่าน้ำหมักเล็กก็คือปิดไว้เบิดหั้นล่ะบางเทื่อยุงเนาะอันต้นกล้วยก็มีแม่นบ่จ้ะเวลาฝนตกนะเวลาฝนตก นำกาบกล้วยน่ะยุงมันก็สิไปไข่ใส่จั่งซี้ล่ะจ้ะเราจะต้องป้องกันตัวเอง อย่าลืมนะจ้ะแม่กุหลาบนี่เลยจ้ะแม่กุหลาบนี่ชัดอยู่เนาะ นี่ นี่เห็นบ่ดีอีหลี นี่ล่ะได้ซื้อส่ำนี้ล่ะจ้ะ ได้ของส่ำนี้บ่กี่อย่าง เบิดเงินเท่าใดวะติแบงค์500หมดไป359บาททอนเท่าใดไหน141บาทเนาะจ้ะเงินทอน141บาท นี่ก็คือมาเว้าสู่ฟังว่า ไปซื้อของร้านใจดีจังเล็กมากเล็กไปซื้อดูเพิ่นเปิดมากะจำบ่ได้แล้วว่าจักปีแต่ว่าไปดูไปซื้อ อิหยังก่อแบบนี่ล่ะจ้ะยากินของแม่สมุนไพรแล้วก็ ที่ซื้อดูกะน้ำมันบักพร้าวนะจ๊ะซื้อน้ำมันบักพร้าวน้ำมันงาขี้ม่อนน่ะเด้จ้ะมันซอยอันลดหุ่นนำเด้สินะได้ยินอันช่องอาชัยเพิ่นบอกนะจ๊ะเล็กก็เบิ่ง ใน YouTube อันนั้นอันนี้นั่นล่ะจ้ะก็เลยมาบอก ต่อกันอีกเทื่อนึงอันใดดีๆเนาะจ้ะมาบอกต่อว่าไปซื้อจั่งซี้จั่งซี้เนาะจ้ะมื้อนี้ไป ในเมืองมาแล้วก็โอ้ไปเติมน้ำมันขอเว้านิดนึงขอจ่มแหน่จ้ะแบบ เรียกบอกว่าเต็มถังจั่งซี้นะก็เป็นอุทาหรณ์เตือนนะจ้ะแบบว่าคล้ายๆว่าพนักงานเพิ่นหวังดีเพิ่นเติมแบบว่ามันเฮ็ดให้เลยแบบว่าปวดหัวตอนนี้เริ่มเพี้ยนแล้ว <laughs> เนาะจ้ะคลิปนี้ไปแล้วเว้าดูหลายเอามือจับเองนี่จับโดนแล้วปวดแขนแล้วปวดไหล่ ใส่กุหลาบ <laughs> ใส่แม่กุหลาบไปแล้วจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเล็กนะจ้า Wealthy Rich Channel ร่ำรวยน้ำจิตน้ำใจต่อกันเนาะจ้ะบ๊ายบายแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สงกรานต์ดูแลตัวเองให้ดีสุขภาพแข็งแรงมีแต่สิ่งมงคลเข้ามานะจ้าบ๊ายบาย